นี่ไอ้ดำของรักของแม่
อยู่นี่ก่อนนะลูก โอเคไหมห้ามออกไปนะ
ห้ามส่งเสียงดัง
รู้เรื่องหรือเปล่า ห้ามส่งเสียงนะ
ใครเปิดประตูไว้ทำไมไม่ปิดไอ้ดำล่ะ ทำไมไม่ปิดประตูไอ้ดำล่ะ เนี่ยประตูรั้วเนี่ยใครเปิด ดำ
ใครจะไปรู้เราว่าเปิดหรือยัง
เอาแล้วจะมายืนพูดอยู่ทำไมยังไปหามันดิแล้วไปยืนทำหาอะไรกันอยู่ไปดิ
ไปหาจากไหนล่ะ
ในบ้านก็ไม่มี
เอามันสากกระเบืออะไรจะไปตามทันมันหรือไง โอ้
สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตามใจเธอนะครับ
สวัสดีครับ
พอดีว่ามีคนขอมานะครับว่าให้ทำของรักของคุณแม่หาย
ใช่นี่ไอ้ดำของรักของแม่
รักที่สุดมากกว่าลูกอีก
ใช่ผมว่านะถ้าไอ้ดำอะมารับมรดกได้อะแม่คงให้มันแทนผมแล้ว
เฮ้ย
แม่ไม่ให้อะไรผมเลยไม่ให้ไอ้ดำแทน
ก็คือเองจะไปแบบตัวเปล่าเล่าเปื่อยเลย
ใช่ จริงๆคือวันเนี้ยก็คิดอยู่ว่าจะทำไหมแต่มีคนขอมาเลยก็จัดให้
ให้แบบว่าให้มันมีอะไรนิดหน่อยนะครับ
ใช่ แต่ก็อยากให้ทุกคนนะดูเป็นคลิปแกล้งเฉยๆตลกตลก
ใช่ใช่ใช่
แล้วป้าเราจะเอาไอ้ดำไปซ่อนไว้ไหนดีอะ
นี่ไงห้องยายเดือน
แม่อาจจะเข้าไปดูไหม
ไม่ดูเราปกติถ้าแม่เห็นว่าประตูเปิดอ่ะเขาก็จะคิดอยู่แล้วแหละ ว่ายังไงไอ้ดำยังไงก็ต้องออกเพราะว่าไอ้ดำมันดื้อมากแบบเขาไม่มีเวลามาค้นหาในบ้านนะ
อ๋อ ใช่ คือ ใช่เปิดไม่ได้ไอ้ดำวิ่งปุ๊บ
ใช่ โอเคก็มาชมคลิปก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม2คนด้วยนะครับ
ระหว่างนี้ก็รอนางปุ้มกลับมานอนเดี๋ยวเราจะเอาพี่ดำเนี่ยไปแอบในห้องคุณยายก่อน
ครับ
แล้วเราก็จะเปิดประตูแง้มไว้ป้าว่ายังไงก็ว้ากป้าว่าว้ากก่อนอย่างแรก
กรี๊ดก่อนอย่างแรก ใช่
โอเคไป
ไปดูคลิปกันเลย
ได้เวลาเอาไอ้ดำแอบก่อนครับทุกคน ห้องอาจจะรกหน่อยนะเพราะยังไม่เสร็จแม่เองใกล้จะมาแล้วแหละเพราะปกติก็จะประมาณชั่วโมงเนาะอันนี้ก็
ครับครับผม
40-50 นาทีแล้ว
ใช่
ใกล้แล้ว อยู่นี่ก่อนนะลูก โอเคไหมห้ามออกไปนะ
ห้ามส่งเสียงดัง
รู้เรื่องหรือเปล่า ห้ามส่งเสียงนะ ไปตั้งกล้องรอ นางปุ้มมา
เอาใครเปิดประตูไว้เนี่ย
แม่มาแล้ว
เดี๋ยวเธอกดเธอไม่บอกให้ลูกกดอ่ะ
มันกดแล้ว
กดยัง
มันกดแล้วเอาใครเปิดประตูไว้ทำไมไม่ปิด
นั่นมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ดำล่ะ
อยู่นี่ก่อนนะลูก
ใครเปิดประตูไว้ทำไมไม่ปิดไอ้ดำล่ะ ทำไมไม่ปิดประตูไอ้ดำล่ะ เนี่ยประตูรั้วเนี่ยใครเปิดดำ ดำ เบส เบส
โวยวาย
เบสไปไหนเนี่ยเบส
ครับ
แล้วทำไมไม่ปิดประตูเนี่ยใครเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยลองหาดูอยู่ในห้องไหมเอาแล้วมันไปไหนไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วเหรอ
แล้วใครเปิดประตูไว้
อยู่กัน3 คนนะใครเปิดไว้น่ะ ไปหาดิ
รู้ คนอยู่ในบ้าน
แล้วเปิดไว้ทำไมประตูทำไมไม่รู้จักปิดเนี่ยฮะทำไมประตูทำไมไม่รู้จักปิดเนี่ยฮะก็รู้อยู่ว่าทำมันวิ่งไวอ่ะ
เจ้าของออก เจ้าของออกไปหรือเปล่า
ฉันปิดแล้ว
เธอออกไปแล้วเธอไม่ปิดประตูหรือเปล่า
แล้วทำไมมายืนพูดอะไรอยู่แล้วไม่วิ่งออกไปหามันล่ะป่านนี้ไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ครับไม่รู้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 ครับ
เอาไว้สากกระเบืออะไรไปตามทันมันไม่ใช่
ไปโคตรไวอะดูดิ
โอ้ เรียบร้อยร้อยโดน
โดนอะไร
เรียบร้อยโดนติดกลับแล้ว มันไปไกลเลยด้วยนะ
เพราะว่าโดนวากแน่เลยเราสองคนอะ
ใช่ โดนแน่ๆกลับมาเนี่ยโวยวายแล้วหาไม่เจอ ที่ไหนได้อยู่ในห้องยายเดือน โอ้โห
แล้วเขาจะไม่สงสัยแล้วเรานั่งอยู่กันอย่างเงี้ยสองคน
เขาก็อาจจะมีเอะใจ
นะ
แต่คิดไม่ทันหรอกตอนนี้กำลังโกรธแบบ กำลัง
เออ เฮ้ยเสียงรถ วิ่งไปอีกซอยนึงแล้วนะครับทุกคน
วิ่งรอบหมู่บ้านอ่ะ เสียงเหมือนมาเสียงเหมือนมา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไปไหนนะ เจอไหม
ไม่หันไม่หัน
ไม่หันด้วยไม่ตอบด้วยอ่ะ
โอ้โห รีบจัดไปนู่นแล้ว รอบหมู่บ้านของจริง ไม่เจอทำไงเนี่ยแม่จะรู้สึกยังไงเนี่ย
<laughs>
วนไปไหนแล้วก็ไม่รู้นั่นน่ะ
รู้สึกผิดนะ
ตอนนี้กลัวมากกว่า กลับมาถ้าแม่รู้ว่าอยู่ในห้องเดือนนะ
เรียบร้อย
ระเบิด ระเบิดลง
รู้อยู่ในห้องเดือนไม่เท่าไหร่แต่รู้ว่าเราแกล้งเรื่องหมาเนี่ยเรื่องที่เขารักเนี่ย
หัวใจแตกสลาย
<laughs>
น่ากลัว
แต่เขา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้ว หาที่ตั้งกล้องหน่อย เดี๋ยวทุกคนหาที่ตั้งกล้องแป๊บนะครับ
แล้วมันทำหาอะไรกันอยู่ทำไมไม่ออกไปหามันน่ะ ทำไมไม่ช่วยหาล่ะ
ก็ช่วยหาอยู่นี่ไง
ช่วยหาอะไรอ่ะมันวิ่งออกไปรอบข้างนอกแล้วหรือเปล่า
เอ้า
ไปหามันรอบบ้านยังไม่มีเลยเนี่ยแล้วเป็นหาอะไรประตูทำไมไม่รู้จักปิดกันวะเปิดแล้วอะ
ก็อยู่บ้าน
ไอ้ที่ตัวนึงไม่พออยากให้ดังอีกเหรอ
แล้วใครจะอยากให้มันใครจะไปรู้แล้วว่าเปิดหรือยัง
เอาแล้วจะมายืนพูดอยู่ทำไมอะไปหามันดิแล้วไปยืนทำหาอะไรกันอยู่ไปดิ
ไปหาจากไหนล่ะ
ในบ้านก็ไม่มี
มันออกไปข้างนอกหรือเปล่า
Bada bop boom pow.
หารอบหมู่บ้านและวิ่งดูทุกซอยและ
แล้วได้เรียกมันหรือเปล่า
เรียกแล้วเป็นหาอะไรกันประตูไม่รู้จะปิดฮะใครเป็นคนเปิดแก๊ปก็ไม่ได้มีนี่
ไม่รู้ไหมล่ะ ไม่มีใครออกจากบ้านนอกจากเธออะ
ฉันปิดแล้วตอนออกไปอ่ะแล้วอยู่บ้านกันทำไมไม่รู้จักดูว่าประตูมันจะเปิดอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ลืมหรือเปล่า
โอ้แล้วแทนที่จะไปกระตือรือร้นหามานั่งทำหาอะไรกันอยู่
นั่งอะไรก็หาอยู่นี่
ในไลน์กลุ่มหมู่บ้านทำไมไม่รู้จักโพสหา
แล้วฉันมีเรื่องอะไรล่ะมีเธอมีคนเดียว
สับเข้าจริงๆเลยหมาตายตัวนึงนี่ยังไม่รู้จักระแวดระวังอีก อ่ะเรามานั่งทำไมอยู่อีกบอกให้ไปหา ขับรถไปดูนอกหมู่บ้านนู่นน่ะแต่ถ้ามันเป็นอะไรไปนะให้ดำนะมึงไม่ต้อง
ผมว่านะถ้าไอ้ดำอะมารับมรดกได้อะแม่คงให้มันแทนผมแล้ว
อ่า เฮ้ย
แม่ไม่ให้อะไรผมเลยไม่ให้ไอ้ดำแทน
แล้วมันหลุดไปกี่รอบแล้วถ้ามันไปโดนหมาใหญ่กัดไหนที่จะทำยังไงอยู่บ้านกันแทนที่จะระแวดระวังแทนที่จะดู เป็นหูเป็นตาแม่งดอนดูแม่งกับทีวีอย่างเดียวเลย หาย หมาตัวหนึ่งแทนที่จะระแวดระวังให้มันดีๆ
นี่ใครเนี่ย นี่ตัวอะไร ทำไมเหมือนไอ้ดำจังอะ ไอ้ดำมันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยแล้วไอ้ตัวนี้มาแทน
เดี๋ยวเอาไปซ่อนเหรอ
ไม่ได้ซ่อน
เอาไปซ่อนไหน
ไม่ได้ซ่อน ถ้าซ่อนมันจะอยู่นี่เหรอ
แค่นี้แหละ สมบัติทั้งหมดก็จะเป็นของฉัน
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องมาหาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันหลุดไปจริงๆนะไม่ตลกเลยนะ
ใครจะให้มันหลุด
ไม่มีทางหรอก
พวกเธอมันก็เผลอเลอกัน
โอ้เผลอเลยอะไรแม่
ไปลูกไปไหนมา
เข้าตัวเองเน้นๆเมื่อกี้
เอาหนูไปไว้ไหน เอาไปไว้ไหนมันไปซ่อนไหน
อะไรไม่ได้ซ่อนนะซ่อนมันอยู่ตรงนี้เหรอ
เอ็งอุ้มมันออกมาไง
เฮ้อมันเดินออกมาเองจะไปเจอมัน นอนอยู่เล่นสบายเลย
เราไปอยู่ไหนมาลูกร้อนหรือเปล่า
สงสัย ชาตินี้คงไม่ได้มรดกแล้วมั้ง
ไหนดูดิไหนทำท่ากอดใหม่ดิ
กอดอะไร
กอดลูกไง
กอดทำไม
กอด
กอดใคร
ลูกไง
ลูกไหน
อ่ะนี่
เนี่ยลูก เนี่ยไม่ใช่ลูก
แอบมา เซเว่น
ก็ตามนั้นก็ตามนั้น วันนี้ เนี่ยนั่นฮะ ยังไม่อยากอยู่กับแม่เลย โอ้โห
เอาไปไว้ห้องยายเดือนมาเธอไม่หาห้องยายเดือนอ่ะ
ไม่รู้แหละเห็นประตูเปิดไว้กูคิดว่ามันออกนอกบ้านไปแล้วแหละไอ้ดำซะด้วยก็รู้อยู่ว่าเวลาเปิดประตูนั้นวิ่งหัวซุกหัวซุนขนาดไหน
ตามแผนเป๊ะ
วิ่งแบบไม่เหลียวหลังอ่ะ แทนที่จะ
แม่ขับไปถึงไหนมา
เออ
ขับรอบหมู่บ้านเลยทุกซอย
ไม่เจอเลยเหรอ
จะเจอได้ไงเองซ่อนมันไว้
<laughs> มันนอนสบายอยู่บ้านเปิดพัดลมให้ด้วย
แล้วนี่ลูกงานด้วยนะไม่เคาะห้องไม่อะไรด้วยนะ
นิ่งกิ๊บเลยโอ้โห
เออ แล้วจะเล่นอะไรแต่โทรศัพท์เลยเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไร
ก็คุยกันดิ
ไม่คุยหรอกปิดคลิปไปแล้วไม่ต้องมาคุยรำคาญ
งั้นเชิญประธานวันนี้ปิดคลิป ตามนั้น
อ่ะขอโทษแม่ยังอ่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษ
กราบขอประทานอภัยนะครับ
พอกันเลยทั้งคู่น่ารำคาญ
ท่านแม่ ที่เคารพ
ไป
อ่ะจุ๊บกันจุ๊บกัน
คลิปแตกอะไรก็ไม่รู้
<laughs> โอ้เตรียมคำโอ้โห
โอ้โห
ดูแม่พูดสิ
ไร้สาระมาก
เออนั่นไง
และสาระมากแต่เจ้าของก็
โดนเต็มๆ
เป็นห่วงมาก
ใช่ นี่
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับ
ใช่เราดูเพื่อความสนุกนะครับทุกคน
ไม่ต้องดราม่า
มุมกล้องอาจจะแบบกลหนไปบ้าง
เพราะว่าโอ้โหมันไวจริงแม่ขับอย่างไว
ใช่ใช่ใช่
บางทีตาโหแทบไม่ทัน
<laughs> เราก็ไม่รู้เราจะตั้งตรงไหนอะไรยังไงนั่นแหละโอเค
ใช่
ตามคลิปครับทุกคนก็ใครที่อยากให้ผมกับเบสแกล้งอะไรแม่ปุ้มอีกนะครับก็คอมเมนต์ไปที่
ใต้คลิปได้
โอเคครับ
แต่อย่าให้เกินไป
ใช่
เดี๋ยวโดน
เนี่ยแม่เสียงไอ้ดำเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ใช่ตอนเช้านะโอ้โห
โอ้โอ้ โอเคบ๊ายบาย